ในลูกโป่งนี้ค่อยได้เอาเงินใส่ไว้ แล้วค่อยจะเอาไปซ่อเพื่อให้พวกเขาเหล่านี้หา ถ้าใครหาเจอก็จะได้เงินที่อยู่ในนี้ไป โดยที่ให้เวลาหาคนละสองนาทีเท่านั้น แต่ถ้าหาว่าหาครบคนละสองนาทีแล้วยังหาบ่เห็นค่อยมีเกณฑ์ให้ลิ้นเพื่อมาตัดสินกันว่าใครจะได้ไป ซึ่งเกณฑ์นั้นมาเป็นเกณฑ์แนวใด และเกณฑ์นั้นมีโอกาสได้ลิ้นหรือบ่ก็ไปหาสอบพร้อมกัน ตอนนี้ค่อยกำลังจะเอาไปซอก ตอนนี้มัดมาอันนี้ใหญ่ไปเฮาซอกบ่ได้ ก็เลยจะเอาลงอดหน่อยหนึง โอเค จะเอาประมาณนี้ โอเค ตัวนี้ค่อยจะเอาไว้พี่เลย จะเอาใส่เข้าไปจะนี้ โอเค อยู่อย่าโปไผนะ แล้วเฮาไปเบิ่งกันว่าถ้าเฮาเบิ่งลงมาจากเทินมันจะเห็นได้หรือบ่ เบิ่งลงมาจากอยู่เทินเห็นได้ชัดเจน ค่อยก็เลยมาเอาใส่อยู่เป่าโทษทีตอนท้ายค่อยเพิ่นซุ่มเข้าแบบบ่ฮู้ตัว โอเคเฮาซ่อนแล้วแล้ว ตอนนี้ให้พวกเขามาหา แต่ก็จะไปหาเฮาต้องมาโอเพียงกอม เพื่อเป็นการตัดสินว่าใครจะได้ไปกองไปลาม เนื่องจากว่ามีหลายคนค่อยจะเอาฝันที่น้อยกว่ามาให้ก่อนสามคนนี้ให้มาเฮ็ดก่อน และคนที่อ้อคือจะได้ไปหาในอันดับที่หนึ่งผู้นี้ได้ไปหาอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองจะเป็นใครก็ไปเบิ่งกัน อันดับที่สองและอันดับที่สามหลังจากนั้นก็ให้คนที่เหลือมาเฮ็ดคราวนี้โอสองคนสองคนนี้ต้องได้เป่ายี่ชุดเพื่อเป็นการตัดสินตอนนี้เหลือแต่สามคน โอเค ตอนนี้เราได้จัดอันดับไปที่เฮียห้อยแล้ว คนแรกไปหาได้โดยที่มีเวลาหาเพียงสองนาทีเท่านั้น ในคลิปนี้ก็ขอตัดต่อแบบนี้แบบที่ว่าคนที่หนึ่งถึงคนที่แปดหาไปพร้อมๆกัน แต่ในความเป็นจริงแมนให้หาคนละคำและเหตุผลที่ค่อยตัดต่อแบบนี้เพราะค่อยคิดว่าตัดต่อแบบนี้แล้วจะดีกว่า เอาล่ะก็มาที่วิดีโอของเรา บอกว่าไผก็พยายามหาแต่ที่หมดทุกคน มาบอกกันว่าไผจะได้ไป ควรจะลูกบอลอยู่ในเป่าที่เขาเยียดอยู่ตัวนี้ ถ้าเขาพูดทีละว่าลูกบอลอยู่ในเป่าที่เขาเยียบไปเยียบมา เขาคงจะเสียใจแน่ คนที่เจ็ดก็เดินผ่านไป เป่าที่อยู่ข้างหลังของคนที่สามคือเป่าที่เขาได้เอาลูกโป่งใส่ไว้ แต่เบอร์คือทุกคนก็บอกคาดคิดว่าเขาจะเอาใส่อยู่เป่าแบบนี้ ก็อยากพูดเหลือเกินว่าใครจะได้ไป นี่ก็อีกคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ตอนนี้ทุกคนได้หาข้อคนละสองนาทีแล้ว แต่ยังหาบ่เห็นค่อยก็เลยจะมาซะเลยเลย นี่เจ้าเยี่ยไปเยี่ยมา แต่บ่เห็นควนตีนลูกปนอยู่ในเป่านี้ เนื่องจากว่าบ่มีไผหาเห็นต้องมาลิเกนตัดสินกันว่าไผจะชนะ และจะได้หาเงินรางวัลที่อยู่ในมาลูกโป่งนี้ไปซึ่งเกณฑ์นั้นก็คือไผอยู่ได้เร็วกว่าคือผู้ชนะ แต่ก่อนจะเลิกเกมค่อยจะต้องเอาผู้นี้ขึ้นก่อนเพราะว่าผู้นี้มาเกลียดกัน ยอมแพ้แล้วสองคน มาเบิ่งกันว่าใครจะได้หาเงินรางวัลนี้ไป ตัวรอดยังเหลือแค่สองคนเท่านั้น ใครจะเป็นที่หนึ่งมาเบิ่งกัน ผู้นี้ชนะไปอีกครั้ง ตัวได้เอาลงอีก เอาเลย